เมื่อวานไปไหนละหวานใจของพี่ กลับมาบ้านตีสี่ถามคนดีไปไหนมา ถามที่ไรก็บอกว่าไปบ้านนา อยู่ไหนเล่านะ บ้านนาเธออยู่ไหนกัน เธอรู้บ้างไหม พี่ปวดใจหน่วงหนัก ต้องมาคิดมาก ยามเธอจากใจนั้น อึดอัดใจกลัวมีใครแบ่งปัน คิดไปไว้วัน กลัวเธอนั้นเปลี่ยนใจ เหมือนน้องน้ำจอกแน่นั้นนะ ลองเอาหินกว้างป่า น้ำแตกตากระจาย น้ำนิ่งสนิทแน่ก็ปิดทันใด นี่ถ้าเธอนอกใจ จะรู้ได้ไงใครครอบงาม ไอ้หนุ่มโลกทงมุ่งแต่ถามนาไร เช้าจับคันท้ายเดินตามควายไทยทำคิดมากเหลือลายเห็นรอยตีนควายเดินนำถ้ามีรอยเหยียบเหมือนควายยำพี่จะไม่ถามน้องเลย